สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ พามาชมเปตองที่สนามหมู่บ้านฟ้าคามครับ เป็นเปตอง ของชุมชนตำบลคูคตนะครับ ภายในชุมชน โอ้ลูกนี้เข้ามาแมะ เสียเปรียบครับพฤกษา20
พอตามที่คำนวณไว้แต่มันวิ่งค่อยไปหน่อยนึง
นักเซิร์ฟจะเข้ามา ลูกนี้เหมือน เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่แน่ใจครับ
ที่ออกแล่นไปหาผม เพื่อนปังนึกออกโง่เลย เชื่อ เขาบอกแล้วแกชอบ
บอยเข้ามา ตัด โอ้บอยทำสวยครับตรงนี้ เข้ามาตัดได้ดี สั่งตีครับบอยตีบอย ปั้งอ้าว ลูกล่างก็ใช่ครับ
ตัดที่กันเลย โอเคตัดที่กันนะครับ ไม่ต้องตีลูกตัดที่กันเลย เดี๋ยวต้องมันจะโดนบางเท่านั้นเอง โดนแก่นก็ไม่ได้เสียเปรียบโดนลูกนั้นก็ไม่ได้เสียเปรียบ ไม่โดนก็ยังไม่เสียเปรียบอยู่
ลูกนี้สั่งตีควบลูกควบแก่นครับ
เยี่ยม
ก็ไม่โดนครับ
เมื่อกี้นี่บอกเชื่อผมนะจบเลย
ตกหน้านิดนึง
ตัดที่แก่นนั่นแหละ
มันจะ
จินตนาการเป้าหมายมาที่แก่นเลย
คู่นั้นไหมโอ้โหพี่เข้าวงตีทัน
ก็ผมวิเคราะห์แล้วแกชอบออกขวามันจะเป็นเซนที่แก่นวิ่งสูง เขาผมบอกแล้ว
ตีควบลูกควบแก่นครับ
ไม่เป็นไรอย่าเที่ยงแล้ว ไม่เป็นไรอย่าเที่ยงแล้วเวลา
ก็บอกแล้วมันมีคนรู้กันคนมันเล่น วิเคราะห์ คนมันตามคำพีร์ คนอื่นเนี่ยดี ไม่แม่นปุ๊บ
ตกอยู่เฉย
หนึ่งแล้วนะครับ
เข้าแต้ม2ได้หรือไม่ครับ เตรียมโยนลอยมา โอ้เกตโยนโด่งดีมากนะ2แต้ม
อะไรวะเนี่ย
ดูต่อครับ คะแนน 2-0 วัดประโยชน์นำ
ส่วนก็ค่อยเช็ค
เข้ามาเปลี่ยนครับได้1แต้ม
เซฟดิ เข้ามาหาลูกนี้ เป็นบริเวณแถวนี้แหละแต่ให้ชนะลูกนั้น ฟังดูยากแต่ความจริงอ่ะมันก็น่าจะพอทำได้ พอในส่วนนี้เพราะว่าเขาเหลืออยู่3 เมตรแล้วเขาไล่
อย่าเรียกว่ามือตีนะครับผมอันนี้อย่าเรียกว่ามือตีดีกว่าครับผม
ดูดีขึ้นครับ
ไม่ถึงบอยเหลือ3ลูก
ใกล้ใกล้ขนาดไหนผมก็ยังไม่ได้เข้าใช่ไหม
จะลงตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เดินจะให้เดินเข้ามานู้นไปสนาม สูงมาหาหลายลูกนี่ดิ
ถ้าตีต่ำก็โดนตัวเองนะครับลูกนี้ ให้ดูลูกตี ถ้าตีโดนรับ2ทันที อุ๊ย โอ้เกือบตัวเองนะ บอยอะไรมา ป๊อกไม่ได้แล้วครับต้องเข้าแล้ว โอ้เข้าได้2ตั้งนานเลย
เมื่อกี้เข้าเอาสี่
ดูต่อครับ
ไม่ใช่บ่อยครับเขาบอกเดี๋ยวดังก็เลย เต้นบ่อยแล้ว
เข้าดีครับลุง
เดี๋ยวรอเขาก่อน
พี่บอยต้องตีครับลุง ตีเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ป้อง ตีตาย เอาเมื่อกี้ไล่มาชนะเหรอ โอ้โห18 19ด้วย ไล่มาชนะอย่างเงี้ยลูกเปตองไม่แน่นะครับ
เขามาพลาดมันเขาไม่ตีรับสอง
เปตองไล่กันมาเรื่อยๆ คะแนนห่างนึกว่าขาดแล้ว มาชนะเฉย
3-9สวนสมหนึ่ง อ๋อเจอหน้ามานัดอีกแล้ว
<laughs>
สนาม6อันนี้
บอยก็ตีไทย
ก็แล้วแต่คุณครับเอาตัวรอดไปตัวรอดมันไปรอด
สลับคนละดอกครับ
เอายังฟูเขารอบมาเตี๋ยวมันเนี่ยโอ้แต่เลยตุนพลาดไปผัวเนาะ ไม่มีแข่งบอกนะ
เข้ามา
นัดต่อไปเนี่ย
โอ้ลูกนี้นะก็เข้าห่างไว้นิดนึง
เฮ้ยบ่ได้เด้บ่ได้
ผมโบเสียไปครับผมโพสสปอนเซอร์มาหลาย
<laughs>
เข้าดีไหม เดี๋ยวบางเรื่องนี่เดี๋ยวแดดก็จบครับผม บางเรื่องนี่แดดเรียบร้อย ให้วิเคราะห์อีบ่นี่ ลูกนี่บ่ถือเพราะว่า สนามปรึกษา20 ปีจังสิบ่ได้ครับผมลูกนี่มันเนิน ครับผม
สยบคำวิจารณ์ครับ
ถูกต้องแล้วบ่ได้เจอกันนานความโหดยังคือเก่า ไม่ตะกี้คือตียังแห้งก่อนนี่คือผ่อนลงแล้ว ปกติปวดฟุก
เป็นไง
สาม มา
ทำเลยกู
สนามหมูก็สนามนั้นใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนมั้ง ลูกนี้ได้อยู่
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน มือไปเกาะลูกพอดี ใช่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 พอมันพอไปเกาะ พอมือจริงจะออกก้อยมันจะเกาะนิ้วกลางใช่ไหม จริงก็ตกนู่นไปตรงนี้ไม่ได้หรอกไม่มีทางเปลี่ยนไม่ได้ประโยชน์อะไร
พี่บอยเข้ามา
เอ้า
ไม่เปลี่ยนที่สามพี่บอยที่สาม
เอ้ย โอ้ย
เปลี่ยน
บอไปยังเพื่อนบอไปยัง
โอ้ข้ามหัวฮะ
พอไหว
เอาลูกออกก่อน
สูสีอยู่สูสี ปล่อยไปตรงจังหวะหงายเลย ไปเกาะลูก
นั่นก็ตีถูกได้หนึ่งแต้มตีไม่ถูกเสียแต้ม
น่าจะได้แต้ม
โอ้เสียแต้ม2 แต้มครับ ดูต่อครับ
โอ้พี่ประสงค์ครับโอ้ยอาจารย์ประสงค์สวัสดีครับเห็นหน้าตาเด็กๆกันเลย
สาย20นำครับตอนนี้ ประยุนเข้ามา เอาสวยครับลูก
ผมตั้งประตูอีกแล้วนะเนี่ย
เข้ามาเปลี่ยนครับ ปึ้งเต็มเม็ดเลยครับ
เอ้ยไม่ต้องช็อตหรอกเอา
แล้วก็จะเข้ามาอีกลูกครับ เข้ามาปุ๊บลูกนี้หลุดทันทีครับ บอยค่อยไหลมาไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมาเปลี่ยนโอ้ยหลุดจากหลังครับ
เฮ้ยซบนี่เดี๋ยวผมเข้า
เออ สองเลย
เดี๋ยวกะสองสอง ฮะสองเดี๋ยว สองกันน้อง
โอ้ลอยมา ตกลึกครับ ปิ้นออกหน่อยเดียว
ตีสามลูกรับสาม ไม่ได้สู้ขนาดนั้นเพื่อนมันเสือกติ้นไปเอง ตกล่าง50 เซนนั่นแหละ
บอยเข้ามา ไม่ได้ครับ
มีเหตุผล
ตอนนี้ได้สอง
ล่างสวย
สองแต้ม
สองเนาะ
ดูต่อครับชุมชนวัดประยูรเจอกับพฤกษา20มา ปักโอ้เข้าไปตองดีครับ ก็เข้ามากะชนออกเลยครับลุง ถ้าเข้ามาอีกลูก สาย20ครับ กะชนไม่ถึงครับลุง บอยเข้ามา ก็ถือว่าเข้าดีครับ กะชนนะครับโอ้โหไม่มา
เลขตัวเองอะไรวะ75กับ25เลขอะไรวะเยอะจะได้แปลให้ฟังหน่อยจะได้เข้าใจว่ะ
กะชนนะครับ ปั๊มลูกนี้หลุดครับ2 แต้ม
บอยเขามีเปลี่ยนตัวป่ะ ต้องการมือเข้าแทนมือนั้นนะ มันค่อยสูสีหน่อย
โอ้โอ้โว้
ติดรับติดรับ ถ้าเกี่ยแก่นได้ก็รับสี่ครับ เลือกเอา
ตี เข้าแต้ม4ครับตอนนี้ ได้ด้วย4 แต้ม ตอนนี้คะแนน9-4นะครับ เข้าหลุดนะ นี้ตีเปลี่ยน บอยเริ่มตีหลุดแล้ว
แล้วเด็กสู้
เอ้ย
ที่ไหนเหรอ ยังไงของพี่มนัสใครได้10แต้ม ใครได้10
ตีเปิด
นี่ล้มเจ้าหน้าที่หมดแล้วเราจะทำยังไงเจ้าหน้าที่ เฮ้ย เปิดมีดโอ้ยเปิดลูกดับเนี่ย
ดูนะครับ
คู่เลย
รอบนี้จะเกมหรือไม่
สวยแล้วพี่โอ้โหสุดยอด
ไม่ใช่ปัญหาเพื่อนรัก มีโอกาสนี้2 เมตร
ไปอีกลูกไม่รักแล้วนะ
ตีเปิดทางนะครับตอนนี้ โอ้ยจอดเกมเลย <laughs> เป็นอันว่าชุมชน วัดประยูรชนะ